ใครอยากวางแผนทางการเงินใหม่ในชีวิตเราดูคลิปนี้นะคะ วันนี้ค่ะถอดรหัสลับสมองเงินล้าน EP 2 ค่ะจากการที่เกดได้เรียนรู้มาเนาะต้องขอขอบคุณค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะวันนี้ค่ะ4ขั้นตอนในการวางแผนผังทางการเงินใหม่นะข้อแรกเลยนะคะคือให้เรานึกถึงเหตุการณ์ที่สะเทือนอารมณ์ในอดีตของเราตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะไม่ว่าจะรุ่นไหนประถมมัธยมอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะให้คุณนึกให้ได้ว่าเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์ของคุณเกี่ยวกับการเงินในครอบครัวของคุณมันเป็นยังไงเช่นตัวเกดเองนะคะมีเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์ตอนประมาณป.5 หรือป.6 ในบ้านมีคนอยู่ประมาณ10กว่าคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ วันนั้นมีปลาทูตัวเดียวกับข้าวสวยครึ่งหม้อจะต้องกินกันทั้งบ้าน วันนั้นนะเกดคิดเลยค่ะเฮ้ยทำไมครอบครัวเราแบบนี้แล้วแม่ก็เป็นหนี้นะเกดคิดเลยว่าตั้งแต่วันนั้นเกดจะไม่มีชีวิตแบบนี้เกดโตขึ้นมาเกดจะต้องมีงานทำที่ดีจะไม่มีชีวิตแบบนี้เด็ดขาด ความคิดแบบนี้ค่ะมันนำพามาถึงข้อ2ที่คุณจะต้องทำคือนะคะการต่อต้านในเหตุการณ์ที่เราสะเทือนอารมณ์เกดมีเหตุการณ์ที่ต่อต้านสะเทือนอารมณ์คือเกดคิดว่าเกดจะไม่เป็นแบบนั้นอันนี้คือการต่อต้านแต่เกด เพิ่งมารู้ว่าเกดเข้าใจผิดมันทำให้เกดดึงดูดเงินไม่ได้ที่เกดมีพลังแบบนี้มันคือพลังลบค่ะการต่อต้านของเกดคือพลังลบที่ทำให้เกดดึงดูดเงินไม่ได้เพราะมันเป็นความรู้สึกที่จะเอาชนะ เหตุการณ์ในวันนั้นเลยทำให้ดึงดูดเงินไม่ได้เกดมีเงินเท่าไหร่ก็หมดไปโดยแบบ สาเหตุที่มันไร้สาระอะไรแบบนี้นะคะ ข้อ3ค่ะคุณจะต้องโปรแกรมจิตของคุณใหม่นะในการวางแผนผังทางการเงินนะคะให้เราจับไปที่หน้าอกค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ในเรื่องของการแผนผังทางการเงินฉันขอยกเลิกที่ผ่านมาไม่ใช่แผนผังทางการเงินของฉัน ฉันทำไปโดยไม่รู้ตัวจากนี้เป็นต้นไป ฉันขอวางแผนผังทางการเงินของฉันใหม่ จับไปที่ความคิดของเราค่ะสมองของเราค่ะ ฉันมีสมองเงินล้านสมองฉันคือสมองอัจฉริยะฉันคือสมองเงินล้าน เราเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราใหม่นะคะวางแผนผังทางการเงินของเราใหม่ให้เราพูดแบบนี้ให้ยกเลิกของเก่าแล้วก็เริ่มต้นใหม่กำหนดใหม่เองนะคะ4ค่ะข้อสุดท้ายเลยสำคัญมากคือการนั่งสมาธิค่ะ จะเป็นตัวขยายแผนผังทางการเงินของเราใหม่นะจะเป็นตัวเปิดสติเปิดสมาธินะคะแล้วก็เป็นตัวขยายทำให้เราอะดึงดูดเงินเข้ามาง่ายนะเราจะมีสติที่จะทำอะไรที่มันทำให้ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาง่ายลองไปทำดูนะคะแล้วต่อไปนะเก๋ก็จะมาบอกนะวิธีที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเป็นยังไง